Journal with me วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนสมุด 2 เล่มค่ะ ก็คือเป็น planner กับ daily journal นะคะ
ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในเล่มเดียวกันเป็น Traveler's Notebook นะคะ อีกเล่มหนึ่งคือ Commonplace Notebook ค่ะ
อย่างเล่ม Traveler's Notebook ตัวนี้นะคะ เป็น Passport Size ซึ่งเราจะวาดใช้เขียนใช้
ใช้
planning ใช้ทุกอย่างเลยนะคะ อย่างตอนนี้ก็คือกำลังเขียนสคริปต์สำหรับรีวิวweekly planner ค่ะ ขอแวะดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นการเขียนใน Commonplace Notebook นะคะ Commonplace Notebook ก็คือสมุดที่เราไปเจอพวกความรู้เล็กๆ น้อยๆ quote ที่ชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นรีวิวร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ก็คือรีวิวหนังเรื่อง Downsizing นะคะ แล้วก็มีวาดรูปด้วยนิดหน่อย Commonplace Notebook เนี่ยบางคนเขาก็จะใช้แบบคัดลอกข้อความที่ชอบนะคะของหนังสือหรือว่าพวกพอดแคสต์อะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเป็นประโยชน์กับเราอย่างเงี้ยก็เขียนลงใน Commonplace ได้ อย่างล่าสุดเราไปเวิร์กช็อปชิมคราฟต์ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาจดใน Commonplace ด้วย ปกสมุดหนังสีแดงนี้นะคะ จะเป็นของ Note a Book เราเคยรีวิวไปแล้วค่ะ แล้วก็ไส้ในนี่จะเป็น Midori MD ค่ะ นอกจาก 2 เล่มนี้นะคะ เราก็จะมี Midori Hibino ที่เราเขียนก่อนนอนทุกวันอีกเล่มหนึ่งค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการจดนะคะ